สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดที่สี่ คืนวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาโปลีเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ต ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สลาเวียปรากแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อสาม แอตเลติโกมาดริดชนะยูนิยงแซงซิลัว สามประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเรอัลมาดริด หนึ่งประตูต่อศูนย์ สเปอร์ถล่มชนะโคเปเฮเกน สี่ประตูต่อศูนย์ โอลิมเปียกอสเสมอกับ พี เอส วี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยูเวนตุสเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เปแอสเชแพ้บาเยิร์นมิวนิก หนึ่งประตูต่อสอง และโบโดกลิมแพ้โมนาโก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าปาฟอสเฉือนชนะบียาร์เรอัล หนึ่งประตูต่อศูนย์ คาราบักเสมอเชลซี สองประตูต่อสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะดอร์ทมุนด์ สี่ประตูต่อหนึ่ง นิวคาสเซิลเอาชนะแอตเลติกบิลเบา สองประตูต่อศูนย์ อาแจ็กซ์แพ้กาลาตาซาราย ศูนย์ประตูต่อสาม คลับบรูซเสมอกับบาร์เซโลนา สามประตูต่อสาม เบนฟิก้าแพ้เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อินเตอร์มิลานเฉือนชนะไครัต สองประตูต่อหนึ่ง และมาร์เซยแพ้อตาลันตา ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไปดูกันที่ตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก หลังจบรอบลีกเฟสนัดที่สี่ ปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกค่ะ อันดับที่สองอาร์เซนอล และอันดับที่สามอินเตอร์มิลาน ซึ่งสามทีมนี้มี สิบสอง แต้มเท่ากันนะคะ แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ส่วนอันดับที่สี่เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ มี สิบ แต้ม อันดับที่ห้า เปแอสเช อันดับที่หก นิวคาสเซิล อันดับที่เจ็ด เรอัลมาดริด และอันดับที่แปด ลิเวอร์พูล รวมทั้งอันดับที่เก้า กาลาตาซาราย มีทีมละ เก้า แต้ม อันดับที่สิบ ท็อตแนมฮอสเปอร์ สี่นัดมี แปด แต้ม อันดับ สิบเอ็ด บาร์เซโลนา อันดับ สิบสอง เชลซี อันดับ สิบสาม สปอร์ติ้งลิสบอน อันดับ สิบสี่ ดอร์ทมุนด์ อันดับ สิบห้า คาราบัก และอันดับที่ สิบหก อตาลันตา มีทีมละ เจ็ด แต้ม ส่วนอันดับที่ สิบเจ็ด ค่ะ ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดลงแข่งไป สี่ นัดมี หก แต้ม อันดับ สิบแปด พี เอส วี อันดับ สิบเก้า โมนาโก อันดับที่ ยี่สิบ ปาฟอส และอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เลเวอร์คูเซน มีทีมละ ห้า แต้ม อันดับที่ ยี่สิบสอง คลับบรูซ มี สี่ แต้ม เช่นเดียวกันกับอันดับที่ ยี่สิบสาม คือไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต และอันดับที่ ยี่สิบสี่ คือนาโปลี ส่วนอันดับที่ ยี่สิบห้า มาร์เซย อันดับที่ ยี่สิบหก ยูเวนตุส อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด บิลเบา และอันดับที่ ยี่สิบแปด ยูนิยงแซงซิลัว มีทีมละ สาม แต้ม อันดับที่ ยี่สิบเก้า โบโดกลิม อันดับที่ สามสิบ สลาเวียปราก อันดับที่ สามสิบเอ็ด โอลิมเปียกอส มี สอง แต้มเท่ากัน อันดับที่ สามสิบสอง บียาร์เรอัล มี หนึ่ง แต้มเท่ากันกับอันดับที่ สามสิบสาม คือโคเปเฮเกน และอันดับที่ สามสิบสี่ คือไครัต ส่วนอันดับที่ สามสิบห้า เบนฟิก้า และอันดับที่ สามสิบหก อาแจ็กซ์ ลงแข่งไป สี่ นัดแต่ยังไม่มีแต้มค่ะ ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดที่ ห้า นะคะ คืนวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาแจ็กซ์ลงสนามพบกับเบนฟิก้าเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที และเวลาเดียวกันกาลาตาซารายพบกับยูนิยงแซงซิลัว ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันเวลา สามนาฬิกา ได้แก่โบโดกลิมพบกับยูเวนตุส นาโปลีพบคาราบัก มาร์เซยพบนิวคาสเซิล ดอร์ทมุนด์พบเบียเรอัล เชลซีพบบาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเลเวอร์คูเซ่น และสลาเวียปรากพบกับแอตเลติกบิลเบา ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปาฟอสพบโมนาโก ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที และเวลาเดียวกันโคเปเฮเกนพบไครัต ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันเวลา สามนาฬิกา ได้แก่โอลิมเปียกอสพบเรอัลมาดริด สปอร์ติ้งลิสบอนพบคลับบรูซ แฟรงก์เฟิร์ตพบกับอตาลันตา ลิเวอร์พูลพบกับ พี เอส วี แอตเลติโกมาดริดพบอินเตอร์มิลาน อาร์เซนอลพบบาเยิร์นมิวนิก และเปแอสเชพบกับสเปอร์ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ